สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาถนอมเห็ดของเรานะครับ ก็คือเก็บเห็ดไว้นะครับ ให้ได้นานที่สุดนะครับ ทุกคนก็เห็ดของเราได้มาเยอะนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เห็ดปวกหรือเห็ดโคนออกนะครับ เมื่อเราได้มานะครับ เรากินไม่ทันเราก็จะทำความสะอาดเขานะครับ ทุกคนก็คือขูดขูดเอาดินตรงปลายตรงขาเขาออกนะครับผม เราจะขูดเอาดินออกให้หมดอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เราก็จะได้ขาเห็ดขาวๆสวยๆอย่างนี้นะครับ ผมจะขูดให้หมดเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็จะพาทุกคนนะครับมาชม ตอนที่เราขูดเสร็จแล้วนะครับ อันไหนที่มันเน่าเราก็เอาทิ้งนะครับ ส่วนดอกดีๆเราก็จะเก็บไว้นะครับผม ก็จะขูดขาของเขาแบบนี้ทุกอันทุกอันเลยนะครับ เอามีดขูดนะครับ ทุกคน ผมก็ไม่ได้ขูดให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องนะครับ ไม่สามารถที่จะขูดได้ ก็ การที่เราทำความสะอาดแบบนี้นะครับ เราจะเก็บเห็ดไว้ได้นานมากเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ หลังจากที่เราขูดเสร็จแล้วนะครับ ทุกคน เราก็จะได้เห็ดสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่ที่เราเห็ดเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาเห็ดของเรานะครับ ไปล้างทำความสะอาด ด้วยน้ำเปล่านะครับ อีกสักสองน้ำสามน้ำเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ พอขูดเสร็จแล้วเห็นไหม เห็ดของเราก็จะมีขาสวยน่ากินมากๆเลยนะครับ ทุกคน สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ และตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดเห็ดของเรากันนะครับผม การล้างของผมนะครับ ก็ล้างง่ายๆด้วยน้ำเปล่าเลยนะครับ บางคนเขาก็ใส่เกลือนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่นะครับ ทุกคน ผมจะล้างทำความสะอาด กลีบดอกของเขา แล้วก็ตรง ต้นขาของเขานะครับผม นี่นะครับ ถ้าดูว่าผมก็ไม่ได้ถนอมเห็ดนะครับ ก็ฉีดๆๆไปเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็ล้างล้างล้างนะครับผม ก็จะจับชุบทุบทุบชุบชุบลงไปในน้ำแบบนี้เลย ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับผม คือไม่ต้องกลัวเขาช้ำกลัวเขาแตกอะไรนะครับ ทุกคน เพราะว่าเห็ดพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปต้มไปอะไรเงี้ย มันก็จะยุบก็จะแตกอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติของเขานะครับ แล้วก็เราก็จะมาจับดอกเห็ด แล้วก็จะล้างเช็ดทำความสะอาดกลีบดอกด้านบนของเขา ซึ่งมันติดหินติดทรายเนาะ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราล้างเสร็จแล้ว อันนี้เราล้างน้ำล้างน้ำแรกนะครับ ทุกคน ก็จะเอาขึ้นมาเลยนะครับผม ถ้าเราเห็นตัวไหนที่มันยังเปื้อนอยู่ เราก็ ล้างเพิ่มนะครับผม อันนี้คือน้ำแรกนะครับ ทุกคน ผมจะล้างแบบนี้ประมาณสามน้ำเลยนะครับผม อันนี้เป็นน้ำที่สอง นี่นะครับ เราก็จะเอาเห็ดของเราลงอีกนะครับ ทุกคน น้ำแรกหลังจากเทลงไปก็จะเห็นได้ว่าทรายเยอะมาก เพราะดินที่นี่เป็นดินทรายนะครับ ทรายจะเยอะมาก ในน้ำที่สองเราก็จะมาล้างทำความสะอาดให้มันปราณีตกว่าเดิมนะครับ ผมจะล้างแบบนี้ประมาณสามครั้งนะครับ ทุกคน เพราะว่าเพื่อความสะอาดเนาะเวลาเราไปกินแล้วอ่ะมันจะได้ไม่ไม่เข็ดฟันจากดินทรายนะครับผม ก็จะล้างถูๆแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะสะอาดตรงขามันตรงไหนที่มันดูดำๆดูเป็นทรายดูเป็นอะไรเงี้ยเราก็จะถูๆๆนะครับ นี่เห็นไหมเราก็จะได้ดอกเห็ดที่สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เห็ดสดๆของเราเลยนะครับทุกคน นี่นะครับก็ล้างเห็นไหมพอล้างเสร็จปุ๊บมันก็จะสะอาดมากๆ ที่เราคว่ำดอกเห็ดลงนะครับอย่างนี้เพราะว่าข้างล่างนะครับทรายมันจะได้ออกจากเห็ดนะครับผม หลังจากที่ล้างครบสามรอบแล้วนะครับผมก็จะมาตั้งไฟตั้งน้ำนะครับผม ที่เห็นอยู่ด้านในนั้นคือใส่เกลือนะครับ นี่นะครับผมจะใส่เกลือตอนนี้เลยนะครับตอนที่ต้มนะครับทุกคนหลังจากที่ต้มแล้วเกลือละลายเสร็จแล้วนะครับก็จะเอาเห็ดของเราเนี่ยใส่ลงไปลวกเลยนะครับ นี่นะครับผมผมจะลวกไม่นานนะครับทุกคนประมาณสองนาที สองถึงสาม นาทีนะครับเพราะว่าจะคงความสดของเห็ดไว้นะครับถ้าเราไว้นานกว่านั้น รสชาติความหวานและก็ความสดของเห็ดความหอมมันจะหายหมดนะครับผม แล้วผมก็จะเอาช้อนนะครับกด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 ลงไปนะครับนี่ให้ดอกเห็ดเขาลงไปแช่อยู่ในน้ำร้อนนะครับหลังจากที่แช่เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนในน้ำร้อนคือตักออกส่วนหนึ่งแล้วนะครับทุกคนเห็นน้อยๆไม่ใช่ว่าอันนี้นะครับคือตักออกส่วนหนึ่งแล้ว แล้วผมก็จะเอามาน็อกน้ำเย็นนะครับพอดีมีน้ำแข็งนะครับก็เลยน็อกน้ำเย็นแต่ถ้าไม่มีน้ำแข็งก็จะเอาน้ำน้ำเย็นในตู้เย็นนะครับมาน็อก น็อกน้ำเย็นนะครับจะทำให้เห็ดของเรานะครับมันสดแล้วก็กรอบมากๆเลยนะครับทุกคน นี่นะครับหลังน็อกน้ำเย็นเสร็จก็ไม่ใช่ว่าจะเก็บเลยนะครับผมก็จะเอาไปล้างน้ำเปล่าอีกสองน้ำนะครับผม คือว่าเน้นความสะอาดมากๆเพราะว่าเวลากินไปนะครับจะได้ไม่เจอทรายไม่เจออะไรนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไปล้างน้ำเปล่ากันนะครับอันนี้คือล้างน้ำเปล่าสองน้ำแล้วนะครับอันนี้คือน้ำสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาเห็ดของผมเนี่ยนะครับใส่กระปุกไว้นะครับผมใส่ขวดน้ำไว้ในกระปุกมันใส่เต็มหมดแล้วนะครับทุกคนไม่มีกระปุกใส่ก็มีแต่ขวดน้ำอัดลมน้ำเออน้ำเปล่านะครับน้ำดื่มนี่แหละครับก็คือเยอะมากๆเต็มขวดเลยนะครับทุกคน ก็หลังจากใส่เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ ใส่น้ำเปล่าแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับผม ก็เอาไปแช่ตู้เย็นในช่องฟิตได้เลยนะครับทำให้เห็ดของเราไม่แตกนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับใครอยากเอาไปทำเป็นตัวอย่างก็เอาไปทำได้เลยนะครับ เก็บไว้อย่างเงี้ยเก็บได้ สองสาม อาทิตย์เลยนะครับไว้ไปฝากคนที่กรุงเทพหรืออะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือยังเห็ดของเราไม่หมดนะครับทุกคนได้มาเพิ่มนะครับก็จะล้างทำตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะครับผม